มีอาการปวดหัววิงเวียนศีรษะบ้านหมุนนะครับมือเท้าชาอ่อนแรงนะครับเหนื่อยง่ายอย่ารอช้านะครับคุณอาจจะเสี่ยงเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้นะครับซึ่งผลิตภัณฑ์เบต้าออยล์ตัวนี้นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่คิดค้นโดยนักวิจัยไทยและนำไปประกวดที่กรุงเจนีวาและได้รางวัลระดับโลกมาถึง2รางวัลนักวิจัยไทยเก่งแน่นอน
กัดรำข้าวอะค่ะก็จะสามารถไปลดตัวยับยั้งเอนไซม์ตัวที่ว่าได้ก็คือ angiotensin 2 อะค่ะซึ่งทำให้หลอดเลือดเรามีการขยายตัวทำให้ความดันเราไม่สูงขึ้นส่วนสำหรับตัวไขมันนะคะ ตัวไขมันเนี่ยมันก็จะไปยับยั้งการสร้างเม็ดไขมันทำให้ไม่เกิดตัว lipid droplet ก็คือเม็ดไขมันภายในเซลล์นั่นเองค่ะในมุมมองของนักวิจัยถ้าเกิดมองระหว่างสารสกัดธรรมชาติกับสารสังเคราะห์ค่ะคือสิ่งที่มาจากธรรมชาติมันก็ต้องย่อมดีกว่าสิ่งที่เราสังเคราะห์ขึ้นมาหรือว่ามาจากสารเคมีอะค่ะ
มันก็เป็นการมันก็ดีใจอะ ว่าที่มันมีคนเอาไปใช้ประโยชน์เราก็ทุ่มเทกับมันอยู่มันเห็นผลคนเอาไปกินแล้วเนี่ย มันรักษาได้อันนั้นคือเป็นเรื่องที่แบบดีใจมากที่แบบเซอร์ไพรส์ ใช้แล้วมันคือเนี่ยตรงที่มันใช้แล้วมันเห็นผลจริงๆเราก็อยากให้คนที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพพวกนี้ได้กิน อยากให้ไปทั่วนะเราก็อยากให้ทางโฮปฟูเนี่ยช่วยเหมือนกับช่วยกระจายให้คนอื่นก็ได้มีโอกาสได้กิน
วันนี้ต่อให้ได้รางวัลระดับโลกแค่ไหนมีงานวิจัยระดับโลกคอยรองรับมากมายจะไม่มีประโยชน์ครับถ้าคุณไม่ได้ลองเองราคาไม่แพงครับเพราะโฮปฟูเนี่ยตั้งใจทำมาเพื่อคุณนั่นเองนะครับก็อย่างที่บอกครับวันนี้นะครับรีวิวที่ดีที่สุดนั่นคือรีวิวของตัวคุณเองไม่ต้องเชื่อผมไม่ต้องเชื่องานวิจัยไม่ต้องเชื่อสถาบันใดๆเชื่อตัวคุณเองครับแต่คุณต้องลอง เส้นเลือดในสมองตีบ
ค่ะ เป็นคนไขมันเลือดสูงตอนแรกหมอบอกว่าเป็นความดันสูง
ครับ
แล้วพี่ก็ไม่เชื่อเพราะเราไม่เป็นอะไรเลยปกติอยู่ๆมันพูดกับหน้ากับหลัง
กลับซ้ายไป
ไปแล้วพอมาได้อีก2 วันขา ไป
ไปหมายความว่า
หมายความว่าขาก็ไม่รู้สึก
ไม่รู้สึกขยับได้ไหมครับ
ขยับไม่ได้เลย
ก็คือนอนติดเตียงอยู่2 อาทิตย์
ใช่ใช่ก็นอนอยู่งั้น
ตอนนั้น พี่นกรู้สึกยังไง
โอ้โหตอนฆ่าตัวตายแม่ง3 หนแล้วนะ
เหรอครับ
กับ
วันแรกรู้สึกยังไงครับ
มันสดชื่นขึ้นนะ
ครับ
มันทำให้เราโล่งขึ้นในหัวนี่พอวันที่2มันดีขึ้นเว้ยมันมีแรงขึ้นมันพูดได้ดีขึ้น
ครับ
แบบว่าเรามีแรงเดินขึ้นล้างถ้วยล้างจานเอาผ้ามาตาก
ครับ
มันรู้สึกไม่เหนื่อยจากเมื่อก่อนนี้ที่เหนื่อยมากแต่เดี๋ยวนี้นะสบายมากเลยต้องเชื่อเลยว่าไอ้เบต้าวันนี้ดีจริงยังว่าอยู่ยังคิดอยู่เลยว่าถ้าดีขึ้นนะมันก็ทำให้ชีวิตมีความหวังขึ้นเนาะจากที่เรา